สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีติดตั้ง Visual Studio กันนะ ก่อนอื่นให้เราโหลดไฟล์ที่นิกเอาลงมาก่อน ลงในกลุ่มนะ วิธีโหลดก็คือ กดคำว่า Download Community 2015 กดปุ๊บ รอมันแป๊บนึง อันนี้ก็คือเราดาวน์โหลดไปแล้ว ถ้าจะดาวน์โหลดก็กดอีกก็ได้ แล้วก็เริ่มดาวน์โหลด สมมติดาวน์โหลดแล้ว เราก็จะทำการติดตั้ง โดย ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรม เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็รอมันสักพัก แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา โดยโปรแกรมตัวนี้มันจะใช้พื้นที่ 5 GB ซึ่งเราต้องทำพื้นที่ให้ว่าง แนะนำว่า ให้ใช้พื้นที่ ให้เหลือพื้นที่ไปเยอะๆแล้วกัน อันนี้เราจะลงในไดรฟ์ C นะ แล้วก็กด install เลย แล้วก็รอมัน มันจะติดตั้งนานมากเลยนะ แล้วก็รอมันสักพัก โอเค เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา บางคนมันก็จะขึ้นว่า Restart หรือว่าขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าขึ้นนี้ก็กดเลย หรือไม่ก็ถ้าขึ้น Restart ก็กด Restart เลยนะ แล้วก็รอมาสักครู่ โอเค มันก็จะขึ้นอันนี้มา ระหว่างที่รอมันก็ เรามาดูตัวนี้ ที่เรา โหลดมา ที่อาจารย์ให้โหลดมา อันนี้ก็คือให้เจียวเอาลงกลุ่มแล้ว ทีนี้เราก็ทำการแตกไฟล์มันออกมา
ขอโทษนะคะผู้อำนวยการพอดีเราหลงทางนะคะ
เมื่อแยกไฟล์ออกมาแล้วใช่ไหม แล้วก็เข้าไป ในนี้ แล้วเราก็เปิด ไปที่ My Computer แล้วก็ไปที่ Drive C ไป Drive C ก็ไปที่ Program Files แล้วก็ไป ที่ Microsoft Visual Studio 14.0 เมื่อเข้ามาแล้วก็มาดูจากที่อาจารย์บอกว่า ให้เรานี่เอาพวกนี้นะไปใส่ไว้ไหน อันดับแรกก็คือ ตัวนี้ glut.h เราจะเอาไปใส่ใน Microsoft Visual Studio VC98 Include แล้วก็ GL ใช่ไหมที่อาจารย์บอก ทีนี้เรามาดู VC มันจะไม่มีเหมือนอาจารย์นะ เราก็เลยทำตามที่มันเห็นแล้วกัน ก็เลยมา VC include แล้วก็มาใส่เลย โอเค ต่อไปก็จะเป็น glut32.lib ตัวนี้ เราจะเอาไปไว้ใน lib ตัวนี้
ดร.เปเป้ที่ถูกขับไล่เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
แล้วก็สุดท้าย 32.dll ก็คือตัวนี้
เข้าห้องน้ำนานไปหน่อย
เราจะเอาไปใส่ใน Windows System ก็กลับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมตัวถึงเล็กแบบนั้นน่ะ
Windows แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ System นี่ แล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาใส่ นี่
ใช้ไฟฉายขยายส่วน
โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากไฟล์ที่อาจารย์ให้รู้แล้วก็เอามาใส่นะ ก็คืออันเนี้ยเราเคยติดตั้งมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นเราเอาใส่ไว้ในไดรฟ์ D แล้วเรามาใส่ไดรฟ์ C แต่ว่าพื้นที่มันเต็ม ตอนนี้เราจัดการพื้นที่แล้วมันก็เลยเพิ่งติดตั้งได้ คนที่เพิ่งติดตั้งใหม่ครั้งแรกอะ พอมันติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว มันจะให้เราใส่อีเมล ล็อกอินด้วยอีเมล แต่ต้องเป็นของ Hotmail นะ แต่อันนี้เราทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดู
เอ๊ะแต่ว่ายังหากระบวนของผมไม่เจอเลย
ว่ามันออกได้ไหม
เจอไหมครับ
ไม่ว่าจะที่ไหนก็ไม่เห็นเลยนะ
นี่
แต่ของโจโจดีลักซ์ระบบก็กลับตรวจไม่เจอเลย
อ๋อ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้แหละ เวลามันจะให้เรากรอกอะ
ตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้วไว้พรุ่งนี้ค่อยมาหาใหม่ก็แล้วกัน
เดี๋ยวรอมันสักพัก
อ๋อก็ต้องกลับบ้านสินะต้องทำการบ้านด้วย
เมื่อกี้เรากด ล็อกเอาท์ออกแล้วนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้ากลับไม่บัตรเชิญนั่นแล้วก็จะกลับไปเวลาบ่ายสองตามนัด
ตอนพอมันติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้แหละ ให้เรา แล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไป
อืม
งั้นอยู่ที่นี่ได้กี่วันก็ได้สิครับเฮ้ยตามมา
อ๋อโรงแรมของพิพิธภัณฑ์เต็มหมดแล้วด้วยสิ เออพาพวกเขาไปพักที่บ้านของเธอก็แล้วกันนะ
เอ๊ะไม่สิคือว่าผมต้องไปคอยผู้ช่องกับจิมโย
ว่าอะไรนะ
เปล่าครับไม่มีอะไรหรอกครับ คนลึกลับของพิพิธภัณฑ์ใช่ฉันเห็นด้วยล่ะพวกเราก็ด้วยนะ
แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้มาให้ รหัสผ่านนี่ก็เป็นรหัสผ่านของอีเมลเรานั่นแหละ
และมีเด็กผู้หญิงเดินออกมาเด็กผู้หญิงเหรอ
ที่พวกฉันเห็นเป็นผู้ชายใส่ชุดสูทนะ
ใช่แต่พวกเราเห็นเป็นเด็กผู้หญิงฮะ
ก็ลงชื่อเข้าใช้
ลึกลับอะไรกันน่ะแค่ข่าวลือลงหน้าฟังใครมาน่ะเรื่องแบบนั้น เปล่านะเราเห็นจริงๆด้วย ฉันอาจเป็นลูกค้าคนอื่นๆที่หลงทางอยู่ก็ได้อะใช่เหรอ ก็ต้องใช่อยู่แล้วล่ะ
จากนั้นนะพวกเราก็แอบมาได้ยินเข้าด้วยละบอกให้
ใจแอน เรื่องผู้อำนวยการน่ะเก็บเงียบไว้ก่อนจะดีกว่านะ
ทำไมต้องเก็บอ่ะ
เราไม่รู้ว่าเขากับผู้อำนวยการน่ะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
โอเค มันก็ประมาณนี้แหละ จากนั้นเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะเข้าโปรแกรมได้ปกติเลยนะ ก็ประมาณนี้แหละ